The Fight Never End ศิลปิน TeTae Rock You
ทุกคนทราบไหมครับว่าเพลงบรรเลง Guitar Hero ที่ผมเคยแต่งนะครับ ชื่อเพลงว่า The Fight Never End น่ะติดการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลระดับประเทศนะครับสีสันอวอร์ดครั้งที่ สามสิบสอง ครับ ขออนุญาตดูโพยนะจำรายละเอียดไม่ค่อยได้นะครับสีสันอวอร์ดครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ นะครับซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะผมเป็น Guitar Hero อยู่นะไปทัวร์ตามงานต่างๆนะครับเล่นเพลงบรรเลงอย่างเดียวเลย แล้วก็ได้แต่งเพลงบรรเลงไว้นะครับแล้วก็ได้ทำออกมานะฮะอันนี้อยู่ในอัลบั้มที่สองนะชื่อเพลง The Fight Never End นะครับแล้วผมก็เสนออัลบั้มนี้เข้าชิงรางวัลนะฮะปรากฏว่าเพลง The Fight Never End นะครับติดหนึ่งในหกเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมครับแล้วปีนั้นหินมากครับเพราะปกติเนี่ยสีสันอวอร์ดน่ะจะชิงกันทุกปีใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันจะเว้นไว้ปีหนึ่งนะครับเท่ากับว่าจะนำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หกสิบสี่ เนี่ยรวมยอดนะครับไปชิงกันปีเดียวนะครับเพราะช่วงนั้นติดช่วงโควิดนะครับเขาก็เลยรวมสองปีนะครับไปปีเดียวแล้วเพลงผมติดหนึ่งในหกเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมครับทุกคนแล้ววันที่ประกาศก็คือ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสอง ครับหลังวันเกิดผมสามวันเท่านั้นเองครับโอ้โหเซอร์ไพรส์มากแล้วผมดูรายชื่อเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมนะแต่ละคนพอนำไป search ดูนะเป็นโปรดิวเซอร์ให้ศิลปินดังๆครับผมระดับโปรดิวเซอร์เลยอะแล้วตัวผมมา TeTae Rock You เป็นใครอะเป็นมือกีตาร์ต๊อกต่อยธรรมดาเลยอะติดอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนั้นในนั้นมีแต่ยอดฝีมือนะครับแล้วก็รางวัลเพลงต่างๆศิลปินต่างๆนะครับดังๆนั้นเลยครับเนี่ยพี่ฮิวโก้พี่เจมนทนพี่มาโนชพุตานโบกี้ไลออนวงไททศมิตรเคสเซนโดวงแคทโปเตโต้โหอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วผมก็ได้รับเชิญเข้างานสีสันอวอร์ดนะครับในฐานะศิลปินที่ติดเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมไงแล้วตอนนั้นผมเดินไปแบบตัวรีบๆเล็กๆเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยศิลปินมาทั้งนั้นเลยครับผมโอ้โหตัวผมแบบเดินตื่นเต้นมากเพราะว่าเราแบบเป็นมือกีตาร์ต๊อกต่อยธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วไปอยู่ท่ามกลางศิลปินที่เขาชิงรางวัลเพลงยอดเยี่ยมศิลปินยอดเยี่ยมกันนะเออผมก็คิดว่าเอ้ยเราผ่านไปได้ขนาดนั้นได้ยังไงแต่ผมก็ดีใจมากๆนะว่าเพลงบรรเลงของเรานะครับติดหนึ่งในหกเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมของรางวัลระดับประเทศนะครับแล้วหลังจากที่ผมทำอัลบั้มที่สองเสร็จนะครับผมก็ได้ปิดฉาก Guitar Hero ครับคือไม่ได้ทำเพลงบรรเลงต่อแล้วนะครับก็ได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะว่าเหตุผลคืออะไรนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นเพลงบรรเลงตัวเองเท่าไหร่นะมีบางงานเขาเชิญไปก็บอกว่าอยากให้เล่นเพลงบรรเลงด้วยอ่าแล้วก็ต้องมาแกะมาทวนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ The Fight Never End เนี่ยไม่ได้นำไปเล่นสดนานมากๆนะครับเพราะว่าเวลานำไปเล่นสดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะมันจะมีเทคนิคที่มันเร็วๆอยู่อะไรประมาณนี้เออมันค่อนข้างยากนะครับและคลิปนี้พิเศษครับผมจะลองเล่นเพลง The Fight Never End ดูอีกครั้งครับแต่ว่าไม่ได้เล่นจบเพลงนะอันนี้ผมทวนแค่ต้นๆเพลงเท่านั้นนะครับแล้วเป็นการเล่นเพลงนี้ครั้งแรกกับกีตาร์ทรง Tele นะครับตัวนี้ Kazuki Tele Tech Boost นะครับลองดูครับว่า sound เสียงจะออกมาเป็นยังไงฮะเล่นแค่ต้นๆเท่านั้นนะอ่ะ The Fight Never End จัดเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ The Fight Never End นะฮะกับกีตาร์ทรงเทเลนะคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับความรู้สึกผมตอนนั้นคือมันดีใจมากว่าเพลงบรรเลงที่เราแต่งเนี่ยติดรางวัลระดับประเทศนะแล้วจำได้เลยตอนนั้นที่แต่งเพลงนี้รู้สึกจะปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้เวลาในการเรียบเรียงนี่หลายเดือนเลยนะครับตั้งแต่ท่อนหัวไปถึงท่อนท้ายเนี่ยใช้เวลาว่าเอ๊ะจะใส่ท่อนนั้นดีใส่ท่อนนี้ดีนะครับเมโลดี้จะต้องติดหูมีความเป็นอนิเมะนะครับ riff กีตาร์จะต้องดุดันอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วความรู้สึกเพลงสำหรับผมก็คือแบบเพลงที่มันต้องการต่อสู้แบบบู๊แหลกเดินทางต่อสู้อะไรประมาณนั้นเลยนะฮะก็เลยตั้งชื่อเพลงว่า The Fight Never End นะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปฟังได้นะครับแล้วก็มี เอ็ม วี แล้วนะครับผมอ่ะลองดูครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ